รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย มันฝรั่งกรอบตราโปเต้ กรอบเกลียว เคี้ยวโปเต้
สวัสดีค่ะออนอนงปัญญาวงศ์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บ้านแพรวพราวค่ะ กับรายการแพรวพราวรายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับผู้หญิงไทย แพรวพราวมัดใจคนในบ้านในทุกเรื่องค่ะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักค่ะ คุณผู้ชม วันนี้รายการของเราจะมีรูปแบบของความรักอะไรบ้างมานำเสนอไปชมตัวอย่างกันก่อนค่ะ
ช่วงฉลาดในบ้าน วิธีการทำช็อกโกแลตที่ทำขึ้นเองด้วยความรักและความปรารถนาดี คู่รักแพรวพราว
ความรักก็เป็นพลังชีวิตค่ะ ส่วนความผูกพันก็สร้างสรรค์ให้ความรักยั่งยืนนาน
ช่วงฉลาดนอกบ้าน
ดอกไม้ที่ออนเตรียมมาไม่ทราบว่าจะจัดดอกไม้ช่วงวาเลนไทน์ยังไงดีคะอาจารย์
ช่วงฉลาดสวย
เทรนด์การแต่งตัวสำหรับคุณแม่บ้านหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่จะไปฉลองวาเลนไทน์กับคนรักรวมไปถึงกับเพื่อน ๆ ด้วยค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราได้ค่ะ ด้วยการแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเดือนแห่งความรัก เพราะว่าวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็เป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ ร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ โดยการบอกรักค่ะใน วันวาเลนไทน์นี้จะบอกรักคนรักของคุณอย่างไรนะคะ ส่งข้อความของคุณมาได้ที่หมายเลข SMS นะคะ 4111989 ค่ะ เพราะวันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะมีแต่กลิ่นอายของความรักในรายการค่ะ วันนี้พิธีกรก็มาด้วยชุดสีแดงวันแห่งความรักนะคะ และในช่วงของฉลาดในบ้านวันนี้นะคะ นอกเหนือจากการบอกรักที่หลาย ๆ คนมักจะเข้าใจว่าเฉพาะหนุ่มสาวเท่านั้นไม่ใช่ค่ะ คนที่เป็นคู่สามีภรรยากัน สามารถบอกรักแล้วก็แสดงความรักกันได้ แล้วการมอบช็อกโกแลตให้กับคนรัก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางนะคะ ในการบอกรัก วันนี้ช่วงฉลาดในบ้าน จะพาคุณผู้ชมและคุณแม่บ้านไปทำช็อกโกแลตวาเลนไทน์ค่ะ
ช่วงฉลาดในบ้าน เทศกาลวันแห่งความรักที่กำลังใกล้เข้ามา ของขวัญที่เป็นสัญลักษณ์ของวาเลนไทน์ก็ต้องยกให้กุหลาบและช็อกโกแลตค่ะ ยิ่งหากเป็นช็อกโกแลตที่ทำขึ้นเองแล้วก็ย่อมสร้างความรักและความประทับใจให้แก่ผู้รับมากยิ่งขึ้น วันนี้แพรวพราวขอนำเสนอขั้นตอน และวิธีการทำช็อกโกแลตสื่อรักรับเทศกาลวาเลนไทน์แบบง่ายๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับผมเชฟเดชามาจากโรงแรมริชมอนด์นะครับ วันนี้มีเมนู ช็อกโกแลต เนื่องในเทศกาลวาเลนไทน์ก็จะมาแนะนำให้ท่านแม่บ้านได้ลองทำกันดูนะฮะครับอุปกรณ์ที่จะทำช็อกโกแลตนะฮะก็จะมีพิมพ์นะครับแล้วก็มีช็อกโกแลตที่เราเลือกซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตทำให้ช็อกโกแลตละลายเนี่ยจะใช้ไมโครเวฟหรือว่าถ้าเกิดเรามีเตาใหญ่เตาแก๊สก็ได้สามารถใช้แทนกันได้แต่ว่าอุณหภูมิก็ต้องคงที่นะฮะช็อกโกแลต ที่เราซื้อมาเนี่ยเข้ามาไมโครเวฟนะฮะเพื่อจะมาทำพิมพ์ต่างๆเมื่อเข้าไมโครเวฟเสร็จแล้วเนี่ย ตั้งไว้สัก 3-5 นาทีพอเริ่มร้อนได้ที่แล้วเนี่ยช็อกโกแลตที่เราตุ๋นไว้เนี่ยมันก็จะละลายเราก็นำออกมาคนอีกนิดนึงเพื่อให้อุณหภูมิของเขาเนี่ยลดน้อยลงคนจนช็อกโกแลตนี้ที่มีอยู่เนี่ยละลายทั้งหมดนะฮะทิ้งไว้สักครู่เพื่อให้เขาเริ่มเย็นตัวลงนะครับเมื่อช็อกโกแลตเย็นตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะตักใส่พิมพ์ พอช็อกโกแลต ตักได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็นำไปเข้าตู้เย็นทิ้งไว้สักครู่ให้ช็อกโกแลตเซ็ตตัวนะฮะ เมื่อเราทำพิมพ์ช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็สามารถนำมา decorate หรือว่าตกแต่งเค้กที่เราทำไว้
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ช็อกโกแลตสื่อรักวันวาเลนไทน์ที่ทำขึ้นเองด้วยความรักและความปรารถนาดี พร้อมส่งมอบให้คนพิเศษแล้วค่ะ คู่รักแพรวพราว คู่รักแพรวพราววันนี้ ท่านเป็นประธานคณะที่ปรึกษากองทัพเรือ ท่านจะนำพาความรักที่มีคำว่าพอเพียงอย่างไร ให้เกิดพลังต่อครอบครัว ติดตามชมค่ะ
ผมให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวครับ มุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวให้มีความสุข ความสำเร็จ และมีสถานะที่ดีในสังคม ผมใช้ความรัก ความจริงใจ ความห่วงใย ความผูกพัน และความซื่อสัตย์เป็นกุญแจสำคัญในการดูแลครอบครัวของผมครับ ผมมีบทบาทเป็นทั้งพ่อเพื่อนและพี่กับภรรยาและลูกตามเวลาที่เหมาะสม ให้ความสำคัญกับเวลาในการทำกิจกรรมกับภรรยาและลูก โดยเป็นคู่คิดและคู่ปรึกษาที่ดี หล่อหลอมชีวิตครอบครัวด้วยความพอเพียงและไม่เบียดเบียนผู้อื่นครับ
เราเป็นลูกหลานทหารเรือค่ะ นั้นเราถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่รู้หน้าที่ให้มีความรับผิดชอบ ซึ่งปัจจัยพวกนี้เป็นปัจจัยของการที่จะสร้างความสำเร็จอยู่แล้ว แต่เราใช้ความรัก ความผูกพันมาช่วยด้วย ความรักก็เป็นพลังชีวิตค่ะ ส่วนความผูกพันก็สร้างสรรค์ให้ความรักยั่งยืนนาน เพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะ เป็นผู้ให้ค่ะ เราให้ความรัก ให้ความสุข ให้ความอบอุ่น ให้ความใส่ใจ ให้การเกื้อกูลกัน แล้วก็แสดงออกในเรื่องความรักกันอย่างต่อเนื่อง ทำให้เราทุกคนเนี่ยในครอบครัวมีพลังชีวิต พลังที่จะต่อสู้กับสังคมภายนอก พลังที่จะยืนหยัดในสังคมให้ประสบความสุขความสำเร็จ สร้างครอบครัวให้มีความสุข สร้างรายได้ให้พอเพียง ใช้จ่ายเงินอย่างพอเพียง ไม่เป็นหนี้ เราจะเป็นคนดีช่วยเหลือเกื้อกูลสังคมดิฉันมั่นใจว่าครอบครัวของเรามีความสุขจนถึงทุกวันนี้ เพราะเราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
รายการแพรวพราวก็ขอมอบโล่คู่รักแพรวพราวไว้ให้เป็นอนุสรณ์แห่งความรักแด่คู่รักที่มาฉายความแพรวพราวในรายการของเราค่ะ